อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่หนึ่งคำถามสามตัวช่วยนะครับ
ครับผม
อ่าเรากันทุกวันนะฮะวันนี้มีคำถามออฟไลน์นะฮะคำถามคือเลือกใช้INTERNET บ้างต้องบอกก่อนคุณผู้ชมฮะค่ายผู้ให้บริการINTERNET เนี่ย
อ่าครับผม
อืม
จริงๆมันมีเยอะส่วนไอ้เจ้าที่หลักๆที่เรารู้จักกันเนี่ยมันก็ชั่นไปนี่ให้ดูเป็นตัวอย่าง
บัง
อ่านี่คือค่ายที่เห็นกันบ่อยๆ
อ่า
ตามโฆษณาทีวีผมพูดตรงนี้เลยนะทุกคนนะที่คุณเห็นอยู่ตรงเนี้ยก็ล้วนกากทั้งสิ้น
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มันกากเพราะอะไร
เขาเรียกว่ามันกากจากคนอื่นเขาบอกมาอย่าไปใช้นะคุณโหห่วยมากเลยไม่ติดสัญญาสิบสองเดือนไม่งั้นยกเลิกไปแล้ว
อ่า
แต่กลับไปถามอีกคนหนึ่งอะ
เออ
ก็แรงดีนี่
ก็ดีนี่ก็เสถียรดีนี่
เออก็ใช้ได้อยู่ไม่เห็นเป็นไรการที่คุณจะเลือกใช้ค่ายINTERNETสักค่ายหนึ่งเนี่ยสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือตัดไอ้คำพูดเรื่องนี้ออกไปก่อนนะแล้วพิจารณาตามหลักเกณฑ์ที่ผมบอกดีๆเดี๋ยวมาดูข้อแรก
เห็นไหม
มา
กันคุณไม่ต้องสนใจว่าINTERNET เนี่ยค่ายไหนมันใช้ได้ดีสิ่งที่คุณต้องสนใจนะคุณชุนนะ
ค่ายไหนที่มันใช้ได้
ต้องบอกว่าINTERNET เนี่ยไฟเบอร์มันไม่ได้ครอบคลุมทั่วประเทศทุกพื้นที่อย่างที่คุณชุนบอกนะครับสิ่งที่คุณต้องทำก็คือไปตามหามาให้ได้ฮะว่าไอ้บ้านของคุณเนี่ยค่ายไหนเขาเข้ามาถึงนะ
อ่าถูกต้องครับ
อืม
ครับวิธีเช็คเนี่ยนี่เบอร์ call center ที่ผม
เบอร์คอมพิวเตอร์นะฮะ
อันนี้จากเว็บไซต์อ่าอะไรเนี่ยเนี่ยเว็บเนี่ย
ซีรีส์คู
เออ เออเว็บเนี่ยนะ
wixsite dot com
นั่นน่ะขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับข้อมูลนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมถามเขาด้วยนะครับว่า
ครับ
ความเร็วสูงสุดที่ได้ได้เท่าไหร่ในกรณีที่ถ้ามันถึงแต่ในกรณีที่ไม่ถึงนะครับคุณอาจจะต้องสืบเสาะเอาเองว่าค่ายไหนอยู่ใกล้สุด
ใกล้สุด
แล้วก็ไปตรวจสอบดูซิว่าที่ใกล้สุดเนี่ยถ้าเดินสายพ่วงมาที่บ้านของคุณเนี่ยค่าใช้จ่ายมันมีเพิ่มเติมเท่าไหร่ถ้ามันสูงเกินไป
เดิน เพิ่มเท่าไหร่
Router สี่จีก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า
ซีจีเป็นตัวเลือก อ่าครับผม
Okay.
ครับข้อสองฮะก็คือไอINTERNET จะกากไม่กากเนี่ยก็คือขึ้นอยู่ข้อนี้ฮะคือพฤติกรรมการใช้INTERNET
อืม
อ่า
ของตัวคุณเอง
อันนี้ต้องสำรวจตัวเองก่อน
อืม
ว่าตัวเองเป็นคนใช้งานเน็ตแบบไหน
ครับถ้าคุณใช้งานแค่ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนิดหน่อยเนี่ย
มันพอนะครับเกม mobile เนี่ยเหลือๆเลย
พอเหลือ
เออนะฮะ
ผมบอกให้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้
นะก็
starter มันไม่ใช่สิบเมกยี่สิบเมก
ใช่ใช่
มันไม่ได้ต่ำขนาดนั้นนะ
เออแต่ไอ้ที่มันเจ๊งเนี่ย
แต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ
อืมเป็นเป็นพวกไลฟ์สด
ไลฟ์สด
อันเยอะอันเยอะเยอะ
เออ คือถ้าคุณใช้ stream หนึ่งเลยถ้าคุณใช้ stream
อ่า stream
ถ้าคุณไลฟ์สดหรือคุณต้องการใช้INTERNET แบบที่มัน real time จริงๆเช่นแบบเทรดหุ้นอะไรเทือกๆนี้ฮะคือการใช้INTERNET แบบนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องไปดูเรื่องของขาอัพโหลด
ใช่
อ่า
อ่ามากขึ้นหน่อย
คุณต้องให้ความสำคัญกับขาอัพโหลดนะครับสำหรับขาไลฟ์ทั้งหลายนะฮะ
อืม
ถูกต้องนะฮะ
จดจำไว้
จดจำไว้ว่าค่าอัพโหลดมีผลต่อชีวิตคุณมากๆ
เออ
ค่าค่าดาวน์โหลดสำคัญเวลาไหน
อ่า
สำคัญเวลาคุณเรียกดูเว็บไซต์คุณจะดู
อ่าฮะ
YouTube คุณจะดู Netflix
อืม
มันเป็นการดาวน์โหลดเข้า
ดาวน์โหลดเข้ามา
ครับผม
แต่ว่าเวลาที่คุณไลฟ์ออกไปเนี่ยมันเป็นขาอัพโหลดนะ
ใช่ อ่า
อืม
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีคนข้างๆคอยอัพโหลด มีคนไลฟ์สักสามคนในบ้านคุณมีขาอัพโหลดแค่ร้อยเดียวมันจะไปเหลือขิงอะไรครับ
อ่า
ตรงนี้แหละฮะพฤติกรรมตรงนี้แหละจะเขาเรียกว่าจะสะท้อนจำนวนแพ็กเกจที่คุณควรจะเลือกให้อย่างถูกต้อง
ใช่
ถูกต้องครับ
นะครับสรุปนะฮะก็คือคุณเลือกค่ายมานะฮะเออค่ายนี้มาถึงคุณก็มาดูแพ็กเกจของเขาว่าของเราเนี่ยเราต้องใช้เท่าไหร่คิดไว้ในใจเลยอย่างผมเนี่ยผมทำงานไลฟ์
อ่า
อ่ะผมทำ stream ผมทำไลฟ์อยู่ตอนนี้ที่ทุกคนกำลังเห็นเนี่ยผมก็อาจจะเริ่มใช้แพ็กเกจที่หนึ่งกิกทับสามร้อยแล้วกันอ่าผมสมมุติผมเลือกแพ็กเกจนี้ไว้ในใจ
อ่า
ก็ไปดูเลยหนึ่งกิกทับสามร้อยของค่ายเนี่ยมีไหมถ้าไม่มีเอาที่ใกล้เคียง
ใกล้เคียงพอ
จะบวกขึ้นไปหน่อยก็ได้ แล้วก็ดูราคาใช้จ่ายแค่นั้นเอง คุณจะได้แพ็กเกจที่มันคุ้มค่า ในส่วนสุดท้ายอันนี้สำคัญผมมีความจริงที่เขาเรียกว่าเป็นความจริงที่น่าเศร้า
สำคัญ
จะเห็นชัดๆ โดยเฉพาะแพ็กเกจที่เป็นหนึ่งกิก
ครับ
ประทานโทษนะครับ ขอขออภัยจริงๆนะครับ ที่ท่านจะใช้ wireless ได้ไม่ตามแพ็กเกจที่ท่านขอ
แน่นอน
แน่นอนนะฮะ
เป็นการแน่นอน ตัวอุปกรณ์ที่เขาแถมให้นะครับ เขาจะรองรับแพ็กเกจนะฮะ
ผ่านสายแลนเท่านั้น
ถ้าคุณต้องการจะใช้ wireless
ที่มัน speed มันจี๊ดจ๊าดหน่อย
อ่
อ่า
คุณก็ต้องไปจัดหาซื้อมากันเองนะ
า
คือแบบผมขอแสดงความเสียใจไว้ได้
ครับ
ครับ
เลยนะคุณไม่ได้ใช้อย่างนั้นแน่นอน
ถ้าคุณไม่เปลี่ยน Router
ถูกต้องโดยเฉพาะเน็ตหนึ่งกิกนะครับ
ใช่ฮะนี่นะ นี่ฮะต้องตัวนี้
อ่า ก็แนะนำเป็น NETGEAR
นะนี่เลยนะฮะ NETGEAR นะครับ
ฝั่งโน้น เนาะก็เป็นรุ่นตั้งแต่พวกเอ่อตระกูล เอ เอ็กซ์ ขึ้นไป
ถูกต้องครับ
ชงมาถึงตรงนี้เนี่ย สุดท้ายก็คืออย่าลืมเลือก Router ดีๆ อ่า
นะ
สักตัวหนึ่งนะครับมาเขาเรียกว่ามาทำให้
นะครับผม
Wi-Fi ของคุณเนี่ยมันใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ คุ้มค่าที่สุดแล้วกันนะฮะขอบคุณคำถามจากออฟไลน์นะครับ
ถูกต้องครับผม จริงๆเลย
<laughs> เอาไปที่คำถามต่อไปแล้วกันนะครับ
จ้า